สวัสดีครับ Xin chào นะครับ Welcome to เวียดนามนะครับ วันนี้นะครับ ผมหนึ่งธนวัฒน์นะครับมาเที่ยวที่บานาน่าฮิลนะครับ เมืองดานังนะครับ เวียดนามนะครับ บรรยากาศดีมากครับ ตอนนี้นะครับอากาศหนาวมากๆนะครับ มีหมอกมีฝนปรอยๆนะครับ บรรยากาศอุณหภูมิ สิบเจ็ด องศานะครับ ขอบคุณนะครับนิวบ้านไทยมงคลคลอโรฟิลบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่นำพาพวกเรานะครับ มาเที่ยวทริปสุดแสนวิเศษนี้นะครับ สี่วันสามคืนนะครับวันนี้นะครับเราได้ไปเที่ยวที่เมืองเว้นะครับ เมืองฮอยอันนะครับ สิ้นสุดนะครับในคืนนี้ค่ำคืนนี้นะครับที่เมืองดานังนะครับบนบานาน่าฮิลนะครับ อาหารอร่อยมากนะครับบรรยากาศสไตล์ยุโรปแบบฝรั่งเศสนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสดีนะครับ พาเพื่อนๆนะครับ มาเยี่ยมชมนะครับ ข้างบนนี้นะครับทำให้เราได้ลิ้มรสอากาศหนาวนะครับ ในเอเชียครั้งแรกนะครับ ประเทศไทยไม่หนาวแบบนี้นะครับ ก็มีโอกาสดีนะครับ อยากชวนเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวด้วยกันนะครับ แต่ก็ ขอบคุณนะครับ กองบุญนิวบ้านไทยมงคลนะครับกันนะครับคลิปหน้านะครับไป